ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าของเล่นธรรมดาธรรมดาอย่างตุ๊กตาหมี มันจะเปลี่ยนชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ให้กลายเป็นฝันร้าย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงชื่อพิมพ์ครับ หลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตกระทันหัน จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ พิมพ์ก็เลยพาลูกสาววัย5 ขวบชื่อนานา ย้ายออกจากบ้านหลังเดิมที่มีแต่ความทรงจำไปอยู่บ้านเช่าชานเมือง บ้านหลังนั้นค่อนข้างเก่าครับ แต่บรรยากาศดูเงียบสงบ น่าอยู่ดี เธอบอกว่าตอนแรกก็รู้สึกดีนะ จนกระทั่งเจอตุ๊กตาหมีตัวนั้น วันแรกที่ย้ายเข้าไป พิมพ์เปิดประตูห้องนอนเด็ก แล้วก็เจอกับตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลแก่ ขนาดประมาณแขนผู้ใหญ่ มันนั่งพิงหัวเตียงอยู่ ดูเหมือนจะมีคนลืมทิ้งไว้ เพราะผ้าขนมันหลุดรุ่ย แถมตาข้างซ้ายยังหลุด เหลือแต่รอยด้ายเย็บ เธอไม่ได้สนใจอะไรครับ แค่โยนมันไปมุมห้อง แต่ลูกสาวของเธอ นานา กลับตรงเข้าไปคว้ามันขึ้นมากอดแน่นเลยครับ เธอพูดแค่ประโยคเดียว แม่ หนูชอบหมีตัวนี้ มันน่ารักมากเลย พิมพ์ไม่ได้ติดใจอะไร คิดว่าเด็กก็คงแค่อยากมีของเล่นใหม่ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน พฤติกรรมของนานาก็เริ่มแปลกครับ ช่วงกลางคืน ตอนที่พิมพ์นอนอยู่ในห้องของตัวเอง เธอได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆมาจากห้องของลูกสาว <laughs> หนูจะไปไหน หมีไม่ให้นะ หมีจะอยู่กับหนูตลอดไป พิมพ์รีบเดินไปเปิดประตูห้องลูกสาว แต่ไฟในห้องยังดับอยู่ นานานั่งอยู่บนเตียง กอดตุ๊กตาหมีแน่น และมองมาทางพิมพ์ด้วยสีหน้าเฉยชา แม่ หนูเล่นกับหมีอยู่ เขาเล่าเรื่องสนุกให้ฟังด้วยนะ พิมพ์รู้สึกขนลุกกลับ ไม่ใช่แค่ว่าเด็ก5 ขวบจะพูดคนเดียว แต่น้ำเสียงของลูกสาวเธอตอนพูดถึงหมี มันเหมือนเสียงใครอีกคนแทรกอยู่ในนั้น วันถัดมา พิมพ์เริ่มสังเกตว่า นานาคุยกับหมีทุกวันทุกคืน บางทีเธอก็หัวเราะคนเดียว บางทีก็ร้องไห้แล้วพูดกับหมีว่า อย่าทำแบบนั้นอีก อย่าดุนานา จนคืนหนึ่ง พิมพ์ฝันว่า เธอตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเดินไปห้องลูก พอเปิดประตูเข้าไป ไฟในห้องเปิดเอง โดยที่เธอไม่ได้แตะสวิตช์ ตุ๊กตาหมีนั่งอยู่ตรงกลางห้อง หันหน้ามาหาเธอและพูดว่า แม่ อย่าเอาหนูไปจากนานานะ เราต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป พิมพ์สะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัวทั้งที่แอร์เปิดอยู่ เช้าวันถัดมา พิมพ์เดินไปห้องลูก เปิดประตูเข้าไปแล้วก็ชะงักครับ ตุ๊กตาหมีวางอยู่ตรงกลางห้องเหมือนกับในฝัน เป๊ะ และคืนนั้นเอง ระหว่างที่พิมพ์กำลังหลับอยู่ เธอได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นจากห้องของลูกสาว เสียงหัวเราะของเด็กผู้ชาย <laughs> ไม่ใช่เสียงของนานาแน่นอน เพราะตอนนั้นเธอกำลังหลับอยู่ และที่สำคัญคือ ในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครนอกจากพวกเธอสองคน แม่ ลูก
หลังจากคืนนั้น เสียงหัวเราะปริศนาที่ดังออกมาจากห้องลูก พิมพ์ก็เริ่มรู้แล้วครับว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่แค่ความฝัน และมันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาธรรมดา วันถัดมา พิมพ์เดินเข้าไปในห้องนอนของลูก เธอสังเกตเห็นรอยเล็บเล็ก ๆ ที่พื้นไม้ใต้เตียง รอยเหมือนมีอะไรบางอย่างขีดเขียนวนไปวนมาอยู่ใต้เตียง เธอถามลูกว่า ไปทำรอยอะไรไว้ใต้เตียงหรือเปล่า แต่นานาแค่เงยหน้าขึ้นแล้วตอบว่า ไม่ใช่นานานะ เป็นน้องหมี เขาชอบขีดเล่นใต้เตียงตอนกลางคืน เฮ้ย เดี๋ยวนะ น้องหมี ขีดเล่นใต้เตียง นานาเริ่มพูดถึงเพื่อนคนใหม่ที่ชื่อว่า น้องหมี เธอบอกว่า น้องหมีจะมาหาทุกคืน คลานออกมาจากใต้เตียงมานั่งคุยด้วย บางคืนน้องหมียังพาเพื่อนอีกคนมาด้วย เด็กผู้ชายคนหนึ่ง แต่ลูกสาวกลับบอกว่า แม่ หนูไม่เห็นหน้าเขานะ เขาเอาผ้ามาคลุมหัวไว้ แล้วก็ไม่พูดเลย แค่มองหนูเฉยๆ พิมพ์เริ่มรู้แล้วครับว่า อะไรบางอย่างมันอยู่ใต้เตียงลูกเธอจริงๆ เย็นวันหนึ่ง พิมพ์ตัดสินใจทำบางอย่าง เธอเอากล้องวงจรปิดแบบ Wi-Fi มาติดไว้ในห้องลูก เปิดบันทึกตอนกลางคืน หวังจะจับให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น คืนนั้น เธอเปิดจอมือถือไว้ข้างเตียง แล้วจ้องกล้องทั้งคืน ตอนแรกก็ไม่มีอะไร จนกระทั่งเวลาประมาณตี 3กว่าๆว้ายผมนี่ขนลุกเลยครับ ตุ๊กตาหมีที่ตอนแรกนอนนิ่งอยู่ตรงมุมเตียง มันเริ่มขยับ แขนมันกระดิกขึ้น ขยับหัวเล็กน้อย แล้วมันก็ลุกขึ้นยืนช้าๆ เดินไปที่ปลายเตียงของนานา แล้วสิ่งที่เธอเห็นถัดมา ใต้เตียง มีมือเล็กๆ สีซีดๆ ค่อยๆ เอื้อมมาคว้าหมี แล้วดึงมันกลับลงไปใต้เตียง เชี่ย นั่นมือใครวะ ใครอยู่ใต้เตียงลูกเธอ วันรุ่งขึ้น พิมพ์เดินไปสำรวจใต้เตียงด้วยตัวเอง เธอค่อยๆ ก้มลง ใช้ไฟฉายส่อง ไม่มีอะไร แต่สิ่งที่เธอเจอคือของเล่นเด็กเก่าๆ วางเรียงกันอยู่เต็มไปหมด มีรถเหล็กสีซีด ลูกแก้วแตก และเศษภาพวาดของเด็กผู้ชายที่ขีดเขียนด้วยดินสอ ภาพสุดท้ายเป็นภาพเด็กผู้ชายยืนข้างตุ๊กตาหมี ข้างๆ มีเด็กหญิงน่าจะอายุพอๆกับลูกของเธอ และที่มุมภาพเขียนด้วยลายมือเบี้ยวๆว่า หนูจะมีเพื่อนเล่นตลอดไป คืนนั้นพิมพ์ฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เธอฝันว่าได้ยินเสียงลูกสาวร้องไห้ พอเปิดประตูเข้าไปในห้อง ไฟในห้องดับสนิท แล้วเสียงกุกกักก็ดังขึ้นมาจากใต้เตียง แม่จ๋าเขามาแล้ว น้องหมีพาเขามาอีกแล้ว เสียงเด็กผู้ชายดังขึ้นจากใต้เตียง แผ่วเบาแต่ชัดเจน ขอหนูไว้สักคน อย่าเอาไปจากหนูอีกเลย หนูอยู่คนเดียวมาตลอดเลย พิมพ์สะดุ้งตื่น หายใจหอบ รีบลุกขึ้น เธอวิ่งไปที่ห้องของลูกทันที แล้วก็เห็นตุ๊กตาหมีนั่งอยู่กลางห้อง ตาหมีทั้งสองข้าง กลับมาครบสมบูรณ์
พิมพ์เริ่มแน่ใจแล้วครับว่า ตุ๊กตาหมีตัวนั้น มันไม่ได้อยู่เฉยๆ มันกำลังเลือกบางอย่าง เลือกใครสักคน หลังจากคืนนั้น พิมพ์ตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอควรทำตั้งแต่แรก เธอเอาตุ๊กตาหมีไปเผาทิ้ง แต่ไฟไม่ไหม้ตุ๊กตาเลยครับ เธอลองราดน้ำมัน จุดไฟซ้ำ แต่ตุ๊กตาก็ยังอยู่แบบเดิม ไม่ไหม้แม้แต่นิดเดียว ผ้าไหมพรมรุ่ยๆของมันยังคงอยู่เหมือนเดิม ราวกับมันไม่ใช่ของจากโลกนี้ คืนวันนั้น เสียงจากห้องนานาดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบ เสียงขูดพื้น เสียงของเด็กที่ไม่ได้มีแค่คนเดียวแล้ว อย่าเผาเขา เขาอยู่กับพวกเรามานานแล้ว หนูเหงา ขอเพื่อนอีกคนได้ไหม ให้หนูเล่นกับนานาต่อเถอะนะ พิมพ์พุ่งเข้าไปในห้อง เปิดประตูเต็มแรง นานานั่งร้องไห้อยู่ตรงมุมห้อง ข้างหน้าเธอมีเด็กผู้ชายผิวซีดหน้าตาเลือนลาง ยืนจ้องพิมพ์อยู่ด้วยดวงตาสีดำสนิท มือเขากำลังวางอยู่บนหัวตุ๊กตาหมี เหมือนเป็นเจ้าของมัน ออกไปจากบ้านฉัน ออกไปจากลูกฉันเดี๋ยวนี้ พิมพ์กรีดร้องสุดเสียง แล้วภาพทั้งหมดก็ดับวูบหายไป เหมือนฝันร้ายจบลง แต่วันรุ่งขึ้น เธอพานานาไปนอนโรงแรม และวางแผนจะย้ายบ้านทันทีในเช้าวันถัดมา เธอกลับเข้าบ้านไปเก็บของ แล้วเจอสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ใต้พื้นกระเบื้องที่ห้องเด็ก เป็นสมุดเก่าๆสีเหลืองกรอบ หน้าปกเขียนชื่อด้วยลายมือดินสอ ต้น อายุ7 ขวบ พิมพ์เปิดอ่านด้วยมือที่สั่น ในนั้นเขียนบันทึกว่า วันนี้น้องหมีบอกให้เราซ่อนอยู่ใต้เตียง เพราะพ่อกับแม่ทะเลาะกัน น้องหมีบอกว่า ถ้าทุกคนจากไป เขาจะอยู่เป็นเพื่อนเราเอง วันนี้พ่อแม่ไม่กลับมาแล้ว น้องหมีบอกว่า เขาจะไม่ปล่อยให้ใครทิ้งเราอีกต่อไป แล้วหน้าเพจสุดท้ายเขียนด้วยลายมือเลอะเทอะ รอยน้ำตาว่า หมี ขอเพื่อนตลอดไป
หลังจากนั้น พิมพ์กลับไปบ้านอีกครั้ง เพื่อส่งกุญแจให้เจ้าของบ้าน แล้วเธอก็ถามคำถามหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง บ้านนี้เคยมีเด็กเสียชีวิตไหมครับ เจ้าของบ้านเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า เมื่อ 20 ปีก่อน เคยมีครอบครัวหนึ่งมาอยู่ครับ พ่อแม่หย่ากัน ทิ้งลูกชายไว้มีบ้านคนเดียวหลายเดือน พอเจ้าหน้าที่ไปเจอ เขาเสียชีวิตแล้วครับ ตอนที่เจอศพ เขานอนกอดตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งแน่นเลยครับ และตั้งแต่นั้นไม่มีใครอยู่บ้านหลังนั้นได้นานเกิน1 เดือนเลยครับ คนสุดท้ายที่ย้ายออก ก็ทิ้งไว้แต่ตุ๊กตาหมี หลายปีผ่านไป นานาโตขึ้น เธอลืมเรื่องตุ๊กตาหมีไปหมดแล้ว หรืออย่างน้อย เธอคิดว่าเธอลืม จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้า ในห้องเก็บของเล่น เธอเหลือไปเห็น ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลแก่ ที่หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ ขนรุ่ย ตาข้างหนึ่งหาย แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันหันหน้ามาทางเธอ แล้วยิ้ม